โดนรุมเดอะซีรีส์คลิปนี้ครับทุกคนผมจะพาทุกคนมาดูไอ้ขี้จับตัวหนึ่งนะครับผมก็แค่อยากจะบ่นเฉยๆนะครับผมทุกๆวันครับทุกคนผมก็จะเข้าไปเล่น ห้าวี ห้า Battleground วันละเกม สอง เกมนะครับผมเพื่อเก็บ จี พี นิดๆหน่อยๆนะครับทุกคนแล้วก็น่าจะเป็นปกติอยู่แล้วที่ผมจะโดนรุมนะครับผมจากฝ่ายตรงข้ามนะทุกคนเอาจริงๆผมก็ว่าผมก็เป็นบอสพอตัวน่าจะเป็นแบบเป็นบอสโบลี่ของเซิร์ฟเวอร์เลยก็ว่าได้นะครับทุกคน แล้วตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ยทุกคนผมก็โดนลุมนะครับผมน่าจะโดนลุมประมาณ สองสาม รอบนะซึ่งตอนที่เพื่อนมันตายทุกคนแม่งหนีตลอดเลยครับแล้วก็จะมีไอ้คนสุดท้ายทุกคนที่ผม พี พี กับมันที่บวกกับมันอยู่นะครับผมไม่ทำอะไรเลยครับทุกคนนอกจากจับแล้วก็วิ่งหนีครับเอาจริงๆถ้าไม่โดนลุมแม่งก็ไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมให้ทุกคนไปดูดีกว่าว่าเกมนี้มันเป็นยังไงนะครับผม ว้ายทุกคนเดี๋ยวเรามาลองเอ่อ พี พี ดูนะครับผมเดี๋ยว ผมขออนุญาต กดผิด <laughs> เอ้ยเดี๋ยว อัดเป็นคลิปแล้วค่อยไปพากย์ทีหลังดีกว่าทุกคนเออแบบนี้น่าจะดีกว่านะครับผม เชื่อนี่ข้าวนะ เชื่อนี่ข้าวนะ ผมไม่พากย์แล้ว โอ้ยโดนลุมด้วย ทุกคนดูเดี๋ยวผมโดนลุมจัดเลย เออ เนี่ยมึงหลบได้ไงวะไอ้เหี้ยทีมกู กูไม่มีทีมอยู่ในทีมไอสัตว์กูเล่นคนเดียว กูจะรั่ว เชี่ยนี่มึงข้าวเหรอ นี่นะทุกคนเขาเหี้ยนี่ มันตั้งแต่เกมที่แล้วแล้ว แม่งลุมผมสี่คนนะทุกคน เกมที่แล้วผมก็โดนลุมสี่ตัวดีที่ชนะมาได้ เนี่ยไอ้เหี้ยนี่ห้าวนะเจอเจอ เอ้าผมใส่ skill ผิดแล้วเนี่ยดูทรง โอเค โอเค โอเคมันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอมันห้าวขนาดนั้นเลยใช่ปะ ฮะ ก็คือฆ่ากูได้โดยการลุมมึงก็มั่นใจ ว่าสามารถโซโล่กูหนึ่งหนึ่งได้ว่างั้น นะเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ ก็คือแบบลุมและ มีพลัง มั่นใจเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดแข็งแกร่งเก่งขนาดนั้นเชียวฮะ หืมหืม หืมหืมหืม มึงมี power ขนาดนั้นเลยเหรอ มาดิ มาดิ มี power ขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห กด Q ไม่ติดครับ น่าจะปิงด้วยแหละเยอะ โอเค โอเค โคตรปิงจัดเลยทุกคน กด skill ไม่ไป ชาร์จเลขสี่ตั้งนานครับ อ่า โอเค ตามมึงมา ไอสัตว์ มึงมั่นใจขนาดเลยใช่ปะ มึงอย่าถอยนะ หืม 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 ลุมเท่อะไร โอ้โห ตัวปิวเลยทุกคน มานาหมดครับ เกาะแตกด้วย จริงๆผมควรใส่ Burning Strike มานะทุกคน Burning Strike น่าจะดีกว่านะครับผม ไม่เป็นไร อันนี้อยากลองแค่ skill Broly เฉยๆ นะ นะมึงมาดิ ไอ้สัตว์ มี power หรอ มี power หรอ มี power ก็มาแค่นั้นแหละ อ่ะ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 แล้วไงต่อ ถีบแล้วไงต่อ อ่ะฮะ คาเมห้า แล้วไงต่อ นี่เหรอ นี่คือสิ่งที่มึงทำได้ใช่ปะ โอ้โห ไอ้เหี้ย เรียบร้อยทุกคนโดนลุม แล้วทีมผมมันหายหัวไปไหนหมดเนี่ย ไอ้สัตว์ ทุกคนดูทีมผมดิ โอเค โอเค โอ้โห โดนลุมครับ แล้วทีมเราแบบ มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยอะ เนี่ยทุกคนดูดิ แม่งมายืนโง่ๆของแม่งอะทุกคน แล้วทีมเรา เอ้า ลืมไปนึกว่าท่า Burning Strike ไม่ใช่ทุกคน โอเค นี่ดิ อืม ทำห้าอะไรของมัน ทีมเราแม่ง สู้ไม่ได้ครับทุกคน เราต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นแล้วนะ ถ้าเราอยากจะชนะ คือแบบ ทั้งทีมเรามัน มันเล่นกันอยู่สองคนน่ะ นอกนั้นก็ไม่ได้ ไม่รู้ว่าทำอะไรกัน นี่ครับผม คือถ้าทีมผมมีเวลสองพันอีกสักคนผมก็เล่นได้สบาย คนหนึ่งเก็บคิวอะ มึงไม่ได้เก่งไอสัตว์ แค่ลุมกูแค่นั้นแหละ อยู่ไหนอยู่ไหนมาดิดิมาดิดิ มานี่ดิ ตีมันดิเพื่อน เร็ว ตี ตี ไอ้เหี้ยแม่งยืนมองทุกคน <laughs> ฮีท ไอ้สัตว์ โอ้โห ขอบคุณมาก ไอ้เหี้ยยืนมอง โอ้โห เป็นไงทุกคนทีมในฝันปะ ในฝันจัด ขอบคุณมาก ไอ้เหี้ย โอ้โห ผมอย่างชอบแม่งเลย คือผมจับให้แล้ว แม่งยืนมอง เขายืนมองที่อะไรของเขา นึกว่า Burning Strike ทุกคนไม่ใช่ครับ เนี่ยเห็นไหม โอ้ที่หนึ่งหนึ่งไม่เอา โอ้ที่หนึ่งหนึ่งไม่เอา ทำอะไรอะ ทำอะไรอะ power เยอะขนาดนั้นเลยเหรอลมงูอะ หืม power เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ มึงรุมกูอะ อ่ะฮะ ไงต่อ ท่านี้ โคตรไร้ประโยชน์เลยทุกคน เสร็จกี่โมงนะ เสร็จกี่โมงนะ นึกว่ามึงมีคนเดียวเลยหรือไงเนี่ย กูแค่ไม่ใช้แค่นั้นแหละ กูแค่ไม่ใช้แค่นั้นแหละ ไม่ได้มีคนเดียวหรอก มึงไม่ได้มีคนเดียวหรอก กูแค่ไม่ใช้แค่นั้นแหละ อืม เกาะแตก แล้วไงต่อ โอ้ ทำอะไร ก็แค่จับแค่เนี้ย ก็แค่จับแล้วรอถ่วงเวลาแค่นี้เหรอ นี่คือฝีมือของมึงที่มีทั้งหมดเหรอเพื่อน โอ้ เล่นได้แค่นี้ โอ้ มันจะ ทำร้าย ทำร้าย ทำร้ายครับ เนี่ยกูไม่หนีด้วยมาดิ มา กูจับคืน จริงๆเราควรเอาท่า Burning Strike มานะทุกคน ที่ไหนวะ ใส่ไม่ได้ครับ มันติดคอมแบท มันต้องรอไอ้นั่น เนี่ยมันมี Burning Strike แต่มันก็ เล่นท่าจับปัญญาอ่อนอะไรของมันก็ไม่รู้อะ
ทุกคนดูดิ มันไปจับเล่นอะไรของมันไม่รู้ แล้วก็หนีของเขา นี่กูติ๊กเครื่องหมายอะไรเอ่ยด้วย ไอสัตว์เล่นได้แค่เนี้ย ดีแค่ลุมแค่นั้นแหละมึงอะ ทำเหี้ยอะไรไม่ได้หรอก มานี่มึงมาเจอกูนี่ อืม เอาละทุกคน ไม่เป็นไรครับ เรากดกันได้ โอ้ย เราน่าจะ easy นะทุกคน เราน่าจะชนะแบบสบายๆเลยนะครับ แล้ว แล้วเราก็ได้มงกุฎมาด้วยนะ มงกุฎก็คือค่าคนแรกได้ ได้มา ห้า จี พี ครับ เล่นได้แค่นี้ไปหัดเล่นมาใหม่เถอะ เอาจริง ไอ้เหี้ยดีแต่จับแค่นั้นแหละ